สวัสดีพี่น้องปองปายสุภูสุคนนะคะเด้อ พบพ้อกับ Lifestyle by Tong Sao Sakon อีกเช่นเคย มื่อนี้ตื่นเช้ามาพบพ้อกับความสวยความงามนะคะ สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีพี่น้องปองปายสุภูสุคนนะคะเด้อสวัสดีอย่างเป็นทางการ ตื่นเช้ามากับมาพบพ้อกับความสวยความงามค่ะพี่น้องจ๋า มาเมื่อคืนนี้นะคะ แล้วก็มาตอนใกล้สว่างอีกนะคะ พี่น้อง ความสวยความงามกลับมาอีกแล้ว วันจันทร์นี้ก็จะมาอีกรอบนะคะ วันจันทร์นี้จะมาอย่างเยอะเลยนะคะ กับแม่ยานค่ะพี่น้อง พอดีลูกค้านัดอัน ลูกค้าบุกบ่ายโมงนะคะวันนี้เพิ่นโทรมายกเลิกนะคะ เพิ่นอัน เพิ่นเจ็บไหล่ไหล่เพิ่นไหล่ ไหล่หลุด เพิ่นสิไปหาหมอวันจันทร์นะคะ สะอันเพิ่นก็เลยโทรมาบอกนะคะ ที่แรกแม่เพิ่นบุกให้ นี่เพิ่นเพิ่นอัน ก็เลยโทรมาถามก็เลยว่า โอ๊ยยังสันต้องไปหาหมอนะคะ เพิ่นก็เลยไปหาหมอ <coughs> นี่นะคะมาดูบรรยากาศข้างหลัง แถวบ้านนะคะ วันนี้ไม่ได้ที่แรกว่า ลูกค้าจะมานวดบ่ายโมงเราก็เลยไม่ได้ออกไปข้างนอก นะคะ ก็พอดีจะเอา ตู้เอยเอาเครื่องซักผ้าลงไปไว้ข้างล่างด้วยนะคะ เพราะสั่งไว้เพิ่งได้มาเมื่อวานนะคะ เครื่องซักผ้าเก่าผัก สั่งเครื่องใหญ่กว่าเดิมนะคะ เนี่ยมาอีกแล้วนะคะ ความสวยความงาม ความสว่างไสวกลับขึ้นมาอีกแล้ว
Har du sett på vatten,
<coughs>
vattennivån?
น้ำก็ขึ้นเยอะนะคะ เพราะว่า
Högt vatten.
ทั้งน้ำแข็งละลาย แล้วก็ทั้งหิมะนะคะ พี่น้องน้ำแข็งกับ น้ำน้ำน้ำไหล ความสวยความงามบนต้นไม้นะคะพี่น้อง ความสว่าง มักตรงที่ว่าหิมะมากนะคะพี่น้องเพราะว่าความสว่างความสวยความงาม นะคะ สว่างสวัยมันเฮ็ดให้บ่มืด กลับมาอีกแล้วไม่หนาวนะคะ วันนี้ไม่หนาว หิมะตกอีหลีอีหลีกับบ่หนาวเด้อค่ะพี่น้อง หิมะตกอีหลีเนี่ยจะบ่มีความหนาวจะหนาว ช่วงฝนตก ฝนตกมากจะหนาวเย็นนะคะ แม่น้ำตัวนี้ก็ปกคลุมไปด้วยหิมะนะคะ ปกคลุมไปด้วยหิมะตอนนี้ยัง ยังลงเล่นไม่ได้นะคะ <coughs> เพราะว่าหิมะตกลงไปแล้วมันก็จะทำให้เป็น น้ำเดินไม่ได้นะคะ ต้องรอให้ทางอำเภอมาเช็คอีกที มันจะลงได้ วันจันทร์นี้จะมาอีกเยอะนะคะ วันจันทร์ เมื่อเช้ารถก็มากรีดหิมะ ออก ตรงถนนนะคะ เพราะว่าเมื่อ เมื่อเช้านี้มีรถบัสติดนะคะ นอนฟังเสียงอยู่ จะลุกมากกับหนาวก็เลยบ่ลุก <laughs> ดูความสวยความงามนะคะ เอาความสวยความงามมาฝาก สาวสกลมากมากมากหิมะ มากเวลาหิมะตก อยู่เกาะติดกับ ต้นไม้นี่แห้งงามนะคะ สองคนอยู่บนนู้นพนยางขึ้นไปทางเขา สองคน Vi går där. Så det är två stycken går upp på berget. Unga människor. ไม้กันสั่นนี่ก็ดีอย่างเนาะ แต่ว่าบ่ดีตรงที่ว่าชาร์จแบตบ่ได้ <coughs> เฮาชาร์จแบตบ่ได้ เอาไม้อันอีกตัวหนึงมากะ ชาร์จแบตได้ตัว มัน สั่น พาเดินแถวบ้านนะคะ วันนี้พาเดินแถวบ้าน ไม่หนาวนะคะ ไม่ได้ใส่ถุงมือมาก็ไม่หนาว ฝนจะฝนตกมาจะหนาวเย็นกว่าหิมะตกนะคะ หิมะตกยังบ่ทอ บ่หนาวเท่าอันฝนตก แถวนี้ถ้าเป็นหน้าร้อนเนี่ย จักรยาน เยอะนะคะ แถวเนี้ย อืม ก้อนเห็นภูภูเขาภูเขาก้อนหิน ตอนนี้เต็มไปด้วยหิมะนะคะ Fina.
Hur är det?
Ja.
Vad vackert!
พอดีเจอเพื่อนบ้านนะคะ พอดีเจอเพื่อนบ้าน
Skickar du till Thailand bilder?
อ๋อ
Ja, de tycker det är fint.
หิม <laughs> วันนี้ไม่มีแดดนะคะ แดดจะออกช่วง ช่วงบ่าย แดดมาช่วงบ่ายๆนะคะ เสีย สาวสกล อ่ะคือปรับอะไร อ่ะ นี่นะคะ ไปละพ่อใหญ่ เจอเพื่อนบ้านนะคะ พ่อใหญ่ย่างไปละก็เพื่อนบ้านน่ะ ความสวยความงามกลับมาอีกรอบ ตอนนี้เราเดินจะกลับบ้านแล้วนะคะ เดินกลับบ้านแล้ว วันจันทร์นี่แห้งสิหลายเลยค่ะพี่น้อง ถ้ารอลุ้นเบิ่งวันจันทร์ ลมมาหน่อยนึง หิมะกะ เอ่อตกลง เนี่ยค่ะ หัวต้นไม้ ปกคลุมไปด้วยหิมะ สวยงาม Hello.
รถมาเกตหิมะไปแล้ว นี่นะคะ อันนี้คือป้ายรถบัสนะคะ ทางจะไปเซ็นทรัล อันนี้ก็ไปอีกฝั่งหนึ่งขึ้นไปข้างบนพูด ถึงบ้านแล้ว เอ้าก็มาขึ้นทางนี่ <coughs> พาไปขึ้นทางพุ่นอีกล่ะ ถึงบ้านแล้ว เฮ้ย ไม่ ตกมาเยอะเหมือนกันนะคะตกมาเยอะอยู่ ตกมาเยอะเหมือนกัน คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้เราด้วยเด้อ เด้อพี่น้องเด้อ พอดีรถเพิ่นมาเกตหิมะ ก็เลยว่าขนาดหนางานเฮาพอใหญ่เราสิตักออก Vem är det?
De eh, på, i huset bredvid Kina.
Aha. Aha. Eh, svart lök.
Just precis. Svarta vitlöken.
กวาดออกจากทางบ้านเรานะคะ รถวิ่งจะได้สะดวกสบาย จะมาเกต ชอบต้นไม้มากเลยต้นไม้ช่วงช่วงไม่มีใบนะคะ ต้นไม้ช่วงไม่มีใบนี่สวยมากเลย คลิปนี้ก็จบไว้เพียงแค่นี้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ